นะครับว่าเราจะนำเทคโนโลยีนะครับเข้าสู่เทคโนโลยีที่ทำให้
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมินะครับที่จังหวัดอยุธยา และก็มาอยู่ในงาน OTOD 2 นะครับซีซั่น2นะครับสำหรับ Newtech Tractor วันนี้นะครับก็จะมาโชว์ตัวด้วยแล้วก็ หลังเวทีนั้นนะครับก็จะเป็นการบรรยายนะครับ แล้วก็จะมีการนำเสนอนะครับ ก็เรียกว่า Accelerator คือการอบรมให้กับวิสาหกิจชุมชน และก็นำมา pitching ทันสมัยมากนะครับ ก็คือมา นำเสนอนะครับ วางแผนนะครับว่าการจะเอาเครื่องมือนี้ไปใช้ทำอะไร แล้วก็จะรับทุนสนับสนุนด้วยครับ สนุกมากเป็นเหมือนเกมบรรยากาศภายในงานกันครับ
ครับและพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับกับผมเองนะครับ นายมารุตมานะกุลนะครับหรือว่าดีเจแมนมารุตนะครับรับหน้าที่พิธีกรและผู้ดำเนินรายการ
ทั้งจังหวัดอยุธยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ในงานของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้
ชน แขกผู้มีเกียรติและเกษตรผู้มาเข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ในนามของจังหวัดนครศรีอยุธยา
5G จะเกิดขึ้นในอนาคต รถคันนี้ใช้คำว่าแทรกเตอร์อัจฉริยะ แล้วอัจฉริยะแบบไหนลองมาฟังกันดูนะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวรพลจินดาศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทนิวเทคคอบร้าอินโนเวชั่นจำกัดครับเรียนเชิญฮะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ และก็พี่น้องวิสาหกิจชุมชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ยังไม่หิวกันใช่ไหมครับ อีกสักประมาณ 20 นาทีนะครับ ที่เราจะมาคุยกันเรื่องแทรกเตอร์ ผมเชื่อว่า ในที่นี้นะครับ เกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็สนใจในเทคโนโลยีหลากหลายของทางดีป้าที่นำเสนอนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยกันเรื่องแทรกเตอร์ และก็ความเป็นอัจฉริยะนะครับ ให้ทุกท่านพี่น้องเกษตรกรท่านไหนมีแทรกเตอร์ได้ใช้งานอยู่ไหมครับ ชูมือให้ผมนิดนึงนะครับ มี 2-3 ท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะกลับบ้านไปก็นะครับที่จะต้องใช้เครื่องยนต์ที่ไม่กำลังแรงม้าไม่สูงมากแต่ทำงานได้ที่จะต้องสามารถทำงานได้ในพื้นที่หลากหลายและก็ยังติดอุปกรณ์ให้ทุกท่านเนี่ยช่วยงานให้ท่านทำงานได้สะดวกมากๆและก็ซ่อมบำรุงได้ง่ายนะครับ เราถึงบอกว่าหลายคนก็เรียกเราว่าแทรกเตอร์เอวอ่อนคือเรามีจุดบิดกลางตัวจุดเด่นของเราเลยไปเห็นข้างหน้าใครได้เห็นแทรกเตอร์ไปถ่ายรูปกันข้างหน้าแล้วใช่ไหมครับ และผมอยากฝากไว้ว่า เรามีแทรกเตอร์ทุกแบรนด์จากทั่วโลกมาที่ประเทศไทยเราอยากจะมีแบรนด์แทรกเตอร์คนไทยเกิดขึ้นไหมครับ เราต้องช่วยกันนะครับเป็นคนไทยเราผมแล้วก็ดีป้าเนี่ยผมต้องขอบคุณมากๆกับทางดีป้านะครับที่สนับสนุนนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นโดรนจะเป็นแทรกเตอร์ทุกอย่างที่มาจากฝีมือของคนไทยเพราะคิดว่าคนไทยเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันและเชื่อมั่นในเกษตรกรไทยเช่นเดียวกันว่าเกษตรกรไทยก็มีความสุขกับการใช้เทคโนโลยีของคนไทยเช่นเดียวกันขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณวรพลจินดาศรีครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องประชุมนะครับที่มหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตสุวรรณภูมิหันตราที่จังหวัดอยุธยานะครับและ Newtech Tractor เรานะครับคันนี้อยู่ด้านหลังวันนี้มาโชว์นะครับ18 แรงพร้อมระบบ smart